เรามาถึงโรงแรมแล้วจ้า APA hotel Ueno Ekikata เราจะมาฝากกระเป๋าก่อนครับ ที่นี่เช็คอินบ่ายสามเช็คอินบ่ายสามครับนะจ๊ะ Merry Christmas แล้ว นี่ โอเค โอเคอุ๊บ เออโอเค รอสักครู่หนึ่ง โอเค เราเช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือโรงแรมให้เข้าตอนบ่ายสามนะครับทุกคน เราก็ออกไปหาอะไรกินก่อนนะครับ ออกไปหาอะไรกิน ออกไปหาอะไรเที่ยวก่อนนะครับทุกคนครับนะ เดี๋ยวเรามา
ตรงตรง
กลับมาโรงแรมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะ Day one เรามาถึงญี่ปุ่นแล้วจ้าเออเราพักห้องหนึ่งสามหนึ่งศูนย์มาลุ้นกันว่าแค่ไหนกันเชียวเบรอเฮ้ยก็ นี่คืออะไรวะ อ๋อ insert key card เหรอปึ๊บตามสภาพครับ นี่ <laughs> นี่
กลางเป๋าไม่ได้อีกแล้ว
ก็พอกลางได้อยู่นะ ตรงนี้ไง ตรงหน้ากระจกครับ ห้องมันต้องเล็กอยู่แล้วนะครับ นี่มันมีแค่นี้ แต่กำลังสงสัยอยู่นะว่าไอ้ม่านตรงนั้นอะมีอะไรไหม <laughs> มีอะไรไหม เฮ้ยแม่งมีหน้าต่างว่ะ
ญี่ปุ่นมีอยู่แล้วไม่ใช่ไต้หวัน
เฮ้ยมีหน้าต่างด้วยอะหรือเชื่อ เหลือเชื่อว่ามีหน้าต่างด้วยอ่ะ นี่ วิวของเราคือโรงเรียนประถมที่มีสนามวิ่ง นี่นะครับ ก็มีไดร์เป่าผมมีชุดนะจ๊ะ นี่ Wi-Fi หาเอาได้จาก นี่ไง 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 รหัส รหัส Wi-Fi นะ นี่คือรหัส Wi-Fi
Today, I would like to introduce you to how to wear yukata. Let's begin.
เตียงมีแค่นี้แหละ เตียงประมาณห้า ห้าฟุต แล้วก็มี air condition ควบคุมอยู่นะหน้าปัดตรงนี้
Slide your arm
แต่จะควบคุมเลย
and put on yukata
หมอนเหมือนเดิมนะ ตัว ตัวนี้เจ๋งเดียว
side mirror.
เฮ้ย มีอ้วนๆด้วย
อยากไปกี่องศา
Now holding the right leg, cross the
หาอะไร ห้องน้ำครับ
to your right.
เฮ้ย ทำไมครั้งนี้เหมือนห้อง ห้อง ห้องน้ำใหญ่กว่าปกติเปล่าวะ
เท่าเดิม
เหรอ
สั้นกว่าเดิมอีกนะ
<laughs> เอาทำอะไรวะเนี่ยมัน โอเค ประมาณนี้
Any tips on wearing yukata?